Hello my students สวัสดีครับนักเรียนทุกคน Welcome to English class ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนภาษาอังกฤษของเรานะครับผมโอ้ยหลายคนวันนี้อาจจะสงสัยนะครับว่า โอ้โหทำไมดูแบบหมดแรงจังเลยใช่ครับ วันนี้ครูป่วยครับผม ป่วยหนักมากๆครับ เป็นเชื้อไวรัสอันใหม่ครับ ที่เขาเรียกว่าเชื้อไวรัสโควิด 2029 นะครับผมก็คือเป็นโควิด 29 นั่นเองครับ <laughs> ไม่ใช่ โอเค เออ ไม่ใช่เนาะยังไม่ได้เป็นโควิดยังไม่ได้ติดโควิดเนาะโอเค แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ ผมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของนี่เลย เมื่อกี้นี้อย่างที่ครูได้แสดงเนาะแสดงให้ดูไปก็คือเป็นคนป่วยนั่นเองโอเคเนาะเป็นคนป่วย ซึ่งหลาย ๆ คนวันนี้อ่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มอย่างอื่นนะโอเค everyone hello everyone welcome to English class ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนฮะมา Google สดใสกันมาแล้ว <laughs> เมื่อสักครู่นี้เป็นแค่การแสดงนะครับ นักเรียนไม่ได้เป็นจริง ๆ นะโอเคเนาะไม่ได้เป็นจริง ๆ นะครับโอเค เพื่อที่จะโยงเข้าเรื่องของวันนี้เนาะหลาย ๆ คนอาจจะรู้แล้วว่าเรื่องที่ครูจะสอนวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรจากการที่ครูได้ลองแสดงให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยใช่ไหมครับอาการป่วยเนาะว่าเหมือนแบบเจ็บป่วยอะไรต่างๆ งั้นมาลองดูกันครับผม Before starting the class ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะครับ I would like you to look at these pictures ครูอยากให้พวกเราดูภาพพวกนี้ก่อนครับผม Look at this picture อ่ะลองบอกครูสิครับว่า เออ ภาพเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพที่เกี่ยวกับอาการป่วยถูกไหมแล้วอาการป่วยแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลย นักเรียนเคยมีอาการเจ็บป่วยอันไหนบ้างครับเดี๋ยวลองดูซิอันแรกนี่น่าจะเป็นอะไรดี จับท้องเป็นอะไรดี หิวข้าวหรือเปล่า <laughs> หิวข้าวไม่น่าจะใช่อาการป่วยเนาะอันนี้อะไรดีโอ้จับแก้มโอ้โห เป็นอะไรดีปวดฟันเนาะอันนี้โอ้ใช้ผ้ามาสั่งขนาดนี้ต้องเป็นอะไรดีน้ำมูกไหลอะไรอย่างนี้เนาะบางอาการนะครับผม นี่อันนี้ดูไว้เลยครับเด็กๆใครที่ไม่ค่อยรับประทานผักนะครับผมหรือว่ารับประทานผักน้อยนะครับ นี่เลยจะเป็นแบบนี้เนาะท้องผูกนั่นเองจะทำให้พอเวลาถ่ายเราถ่ายลำบากเนาะอ่ะหลังจากที่เราได้ดูไปแล้วนะครับ ผมบางคนก็อาจจะเคยเป็นอาการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ครูได้เอาให้ดูไปเนาะแต่คราวนี้ครับผมคราวนี้เรามาลองดูกันว่า สิ่งที่ สิ่งที่พวกเรากำลังจะเรียนกันในวันนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรดี เออ น่าจะเกี่ยวข้องกับอาการเจ็บป่วยจริงไหมครับ ถูกต้องครับเด็กๆ ใครที่ตอบแบบนี้ ปรบมือให้ตัวเองเลยครับ <laughs> โอเค ใช่ครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย มาเข้ากันเลยดีกว่าครับผม โอเค เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ มีหัวข้อเรื่องที่ชื่อว่า Are you okay? Are you okay? Are you okay? แปลว่า เธอสบายดีไหมถูกต้องครับ Are you okay? โอเค ที่หลาย ๆ คนชอบใช้กันแบบนี้นะ ตัว O กับตัว K นี่คือคำเต็มของมันครับ คือ O K A Y โอเค โอเคครับ ดังนั้นวันนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ ผมเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคุณครูสิทธิชัยมีผิวหอมแห่งบ้านคลองมหาสวัสดิ์นะครับผมเราจะต้องมาเรียนคำศัพท์กันก่อนเนาะว่าคำศัพท์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม มาดูกันครับ มาดูกันที่คำศัพท์แรกครับออกเสียงตามครูนะครับ stomach ache stomach ache แปลว่าปวดท้องดูสิเจ้าตัวสกูบี้ดูเนี่ยปวดท้องมากเลยคำต่อไปครับ headache headache แปลว่า ปวดหัวนั่นเอง ต่อมาครับ cold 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 แปลว่าหวัดหรือว่าไม่สบายนั่นเอง โอเคครับ และต่อมาครับคำนี้ครับ toothache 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 แปลว่า ปวดฟัน โอ้โห ใครเคยปวดฟันบ้างเด็กๆเคยไหมเคยปะใครที่ชอบกินของหวานแล้วไม่แปรงฟันนะ ระวังจะปวดฟันนะอ่ะคำตอบมาครับ sore throat sore throat sore throat แปลว่า <coughs> เจ็บคอคำต่อมาครับ runny nose runny nose แปลว่าอะไรดีน้ำมูกไหลแล้วก็คำต่อมาครับ cough cough แปลว่าอาการไอครับผมไอแคกๆ <coughs> แบบที่ครูได้แสดงไปตอนแรก และอันสุดท้ายครับ backache backache ก็คืออาการอะไร ยืดเยอะปุ๊บโอะปวดหลังนั่นเองโอเคนะ ดังนั้นคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปในวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 8 คำนั่นเองครับผมจดจำให้ดีๆเนาะว่าแต่ละคำออกเสียงยังไงมีความหมายว่ายังไง เพราะว่าเราจะต้องเอาไปใช้ในการพูดบทสนทนาครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับเด็กๆก่อนที่จะไปกันครูอยากให้พวกเราลองสังเกตอะไรสักอย่างหนึ่งครับอ่ะอยากให้ลองมองสี่คำนี้ครับครูอยากถามนะครับว่าเด็กๆช่วยบอกครูหน่อยครับว่าในสี่คำนี้เขามีอะไรที่เหมือนกัน ติ๊กตอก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 มีอะไรครับลองดูตรงนี้ครับชึบมาดูกันก่อน ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่จะไปดูว่าอะไรเหมือนกัน คราวนี้มาดูอันนี้ครับชึบให้ดูก่อนครับคำว่า head ตัวนี้ head ก็คือหัว stomach ก็คือท้อง tooth ก็คือฟัน back ก็คือหลังใช่ไหมครับ คราวนี้เด็กๆทุกคนครับสังเกตอะไรไหมครับ ข้างหลังของทุกคำนี้มันลงท้ายด้วยตัว A ตัว C ตัว H และก็ตัว E ใช่ไหมครับ แล้วความหมายของคำที่เหลือมันคือคำว่าอะไรคำว่า ปวดดังนั้น A C H E ตัวนี้ถ้ามันไปเติมข้างหลัง พวกอวัยวะมันจะหมายถึงคำว่า ปวดถูกต้องครับผมอย่าง headache head แปลว่าหัว ache แปลว่าปวด ก็แปลว่าปวดหัว ไม่ใช่หัวปวดนะ ไม่ใช่หัวปวดนะ ภาษาอังกฤษจะแปลสลับกันแบบนี้นะครับ แปลว่าปวดหัว stomach แปลว่าท้อง ache แปลว่าปวด ก็แปลว่าปวดท้อง โอเคเนาะอันนี้จำไว้ให้ดีๆนะครับ มีประโยชน์มากๆเลย คราวนี้ครับหลังจากเรียนคำศัพท์กันแล้ว โอเค everybody, welcome to conversation time ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการพูดบทสนทนากันนะครับผมว่าวันนี้เราจะเอาคำศัพท์เหล่านี้มาใช้ในบทสนทนาได้อย่างไร มาดูกันครับ ในขั้นแรกครับผมโอเคสองคนนี้กำลังคุยกันหลาย ๆ คนรู้จักไหมคนนี้ใครที่เคยดู Attack on Titan นะครับหรือว่าฝ่าพิภพไททันน่าจะรู้จักเนาะก็คือเอเรนของเรานั่นเอง ส่วนคนนี้ก็คือมิคาสะคราวนี้มาดูกันครับว่าเขาจะถามเขาจะพูดคุยกันยังไงเอเรนครับโอ้โห เป็นห่วงครับเอเรนเลยถามว่า What's the matter? What's the matter? แปลว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นมิคาสะดูสภาพไม่ค่อยดีฟ้าบอาการมิคาสะเลยออกมาเลยครับ มิคาสะเลยบอกว่าเป็นไรเนี่ย อันนี้ I have a stomach ache เพราะว่าปวดอะไรครับ ปวดท้องมิคาสะก็เลยพูดว่า I have a stomach ache แปลว่าฉันปวดท้องคราวนี้มาดูอันต่อไปครับ คราวนี้เป็นอาร์มินถามเอเรนบ้างแล้ว ถามเหมือนเดิมเลยครับ What's the matter? แปลว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เอเรนก็โชว์อาการเลยครับฟ้าบอันนี้อะไรดีเนี่ย สั่นกึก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 มีไข้สูงอมประหลอดขนาดนี้ก็คือเป็นอะไร น่าจะเป็นอะไรดีครับเป็นหวัดหรือว่าไม่สบายเนาะโอเค เอเรนก็จะพูดได้ว่า I have a cold. I have a cold แปลว่าฉันเป็นหวัดหรือว่าฉันไม่สบายคราวนี้ครับอาร์มินลองมาถามรีไวมั่งอาร์มินก็ถามเหมือนเดิมเลยครับ What's the matter? แปลว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าโหรีไวก็เลยโชว์อาการขึ้นมาเลยครับ อันนี้คืออาการอะไรเนี่ยอ๋อปวดฟันใช่ไหมภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรจำได้ไหม Tooth ache I have a toothache. I have a toothache แปลว่าฉันปวดฟัน ไม่น่าจะยากเลยเนาะวันนี้ ถ้าจำคำศัพท์ได้ก็สามารถเอามาใช้ได้นะ โอเค คราวนี้ครับผม หลังจากที่เราได้รู้โครงสร้างกันไปแล้ว ครูอยากให้พวกเรามาลองทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับครูกันดีกว่าครับเด็กๆ โอเค ในที่นี้ครับเราจะเห็นแล้วว่ามีชื่อของแต่ละคน และก็มีอาการเจ็บปวดที่แต่ละคนมีอันแรก อันนี้คืออะไรครับ ปวด ปวดหลัง อันนี้คือปวด ปวดหัว อันนี้อะไรดี <coughs> ก็คืออาการไอ และอันนี้คืออะไร น้ำมูกไหลครับ คราวนี้ครับ ครูต้องการจะถามว่า What's the matter? แปลว่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เรามาดูกันครับว่าเขาถามใคร จึ๊บ ดูชื่อสิครับ คือชื่อมิคาสะมิคาสะนั่นเอง มิคาสะก็คือคนนี้นั่นเอง ดูซิมิคาสะมีอาการอะไรครับ อาการอะไร ปวดหัวใช่ไหมครับมิคาสะก็จะต้องตอบว่า I have a headache โอเคนะ เข้าใจนะ ไม่ยากเนาะ เราดูว่าถามแล้วใครเป็นคนตอบ เราก็เอาอาการของคนคนนั้นมาตอบ มาดูอันต่อไปครับ ถามเหมือนเดิมเลย What's the matter? และคราวนี้คนที่ตอบคืออาร์มินดูสิอาร์มินอาร์มินอยู่นี่ชึบอาร์มินเขามีอาการ <coughs> ก็คืออาการไอ ไอภาษาอังกฤษคือคำว่า cough ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะเอาคำว่า cough มาใส่ในช่องนี้ จะตอบว่า I have a cough นะก็คือฉันเนี่ยมีอาการไอ มาดูกันต่อครับ คราวนี้ถามเหมือนเดิมเลย What's the matter? แต่คนที่ตอบคราวนี้คือเอเรนเอเรนมีอาการนี้ก็คืออาการปวด ปวดหลังนั่นเองซึ่งอาการปวดหลังก็คือ back อะไรครับ back อะไรเอ่ย back ache Back ache ใช่ไหมครับ เราก็เอาคำว่า back ache เนี่ยไปใส่ข้างหลังนี้นะครับผม โอเค ใช่เลย และอันสุดท้ายครับ คนสุดท้ายแล้วก็คือ เราถามเหมือนเดิม What's the matter? คนตอบคือ Revi Revi เขามีอาการอะไรเนี่ย ก็คืออาการน้ำมูกไหลใช่ไหมครับ เราก็เอาคำไปใส่ตรงนี้ ก็จะตอบได้ว่า I have a runny nose นะเท่านี้เองครับผม ไม่ยากเลย วันนี้เรามาสรุปโครงสร้างบทสนทนากันดีกว่าครับผม พอเวลาเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยดูท่าทางสุขภาพไม่ค่อยดีหรือว่าอาการจะป่วยเนี่ยเราก็จะถามได้เลยว่า What's the matter? แปลว่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่า คนที่ป่วยครับก็จะมีอาการป่วยก็จะตอบว่า I have a แล้วก็ตามด้วยอาการป่วยเมื่อสักครู่นี้ครับผมที่ครูได้สอนไป โอเคเนาะอ่ะก่อนที่จะจบคลาสก่อนที่จะจบกันนะครับผมวันนี้ครูอยากจะถามพวกเราก่อนครับว่า เมื่อกี้ที่ครูได้สอนไป ถ้าเราเอาคำว่า ache A C H E ไปตามข้างหลัง หมายความว่ามันคืออาการอะไรนั่นเอง อาการอะไร อาการปวดนั่นเองโอเค headache คือปวด Toothache คือปวด Backache คือปวด มีอะไรวะอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อีกอันหนึ่งเลยนะช่วยคุณนึกหน่อยสิ เรามี headache ไปแล้ว เรามี backache ไปแล้ว เรามี toothache ไปแล้ว แล้วก็stomach ache โอเคปวดก็คือปวดท้องนั่นเอง โอเค อย่าลืมทบทวนคำศัพท์เหล่านี้นะครับ เด็กๆ เพราะว่าคำศัพท์เหล่านี้ เราจะสามารถใช้ได้เนาะในกรณีที่แบบว่าเรามีอาการป่วยอะไรอย่างไงเนาะก็สามารถพูดได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับในเรื่องของวันนี้ อย่าลืมทบทวนนะครับ บทสนทนาที่ครูให้ไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ อย่าลืมทำการบ้านในใบงานด้วยนะครับผมเพราะว่าการบ้านไม่เยอะเลย และก็ง่ายด้วยถ้าเราเรียนไปแล้วเราตั้งใจเรียน <laughs> โอเคครับ Everybody, thank you so much for your attention. ขอบคุณมากนะครับ นักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะครับ แล้วก็ don't forget to do your homework. แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่อยู่ในใบงานด้วยนะครับผม โอเคครับ See you next time. ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ นักเรียน ไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย.